สวัสดีครับ พบกับ kakasoccer รีวิววันนี้นะครับ รองเท้าที่อยู่ตรงหน้าของเพื่อนๆตอนนี้เป็นรองเท้าฟุตซอลหุ้มข้อ รุ่นใหม่จาก Nike นะครับผม ตัวนี้นั่นก็คือตัว Nike elastico Superfly นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคุณภาพตัวนี้นั้นจะเป็นยังไงนะครับ ติดตามใน kakasoccer รีวิววันนี้เลยครับ หลังจากที่ Nike สร้างกระแสตอบรับจากรองเท้าฟุตซอลประเภทหุ้มข้อกันมาหลายรุ่นนะครับ วันนี้ก็ถึงคิวที่สาวก บอลโต๊ะเล็กนะครับ ก็จะได้ใส่รองเท้าประเภทนี้กันแล้ว นั่นก็คือตัว elastico นะครับ เป็นตัว Superfly นะครับ ตัวที่ไม่หุ้มข้อก็มีนะครับ แต่วันนี้ผมนำตัวรีวิวตัวนี้มาเป็นตัวหุ้มข้อแทนนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูวัสดุหลักที่ใช้ผลิตเจ้ารองเท้าฟุตซอลหุ้มข้อรุ่นนี้กันเลยดีกว่านะครับ จุดแรกนะครับ ผมอยากให้ดูบริเวณปลายเท้านะครับ ตรงนี้จะมีลักษณะเป็นพื้นผิว เล็กๆนะครับ แล้วก็มีการ เคลือบขึ้นมา ตรงนี้จะใช้วัสดุเป็น Nike Skin นะครับ ที่ จะเป็นวัสดุเดียวกับในการผลิตรองเท้ารุ่น Hyper Venom นะครับ ก็จะมีการเคลือบพื้นผิวบริเวณด้านข้างเท้าด้านในไปจนถึงปลายเท้าแบบนี้ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ บริเวณด้านนอกตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็น Nike Skin เช่นกันนะครับ ที่ใช้เคลือบวัสดุด้านนอก แต่ว่าก็จะมีคนละสีกับตัว บริเวณครึ่งหน้าเท้าตรงนี้ นะครับ ส่วนถัดไปนะครับ วัสดุหลักที่ใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือวัสดุถักแบบ fine knit ก็เหมือนตัว Superfly ทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งบริเวณจุดที่เป็น หุ้มข้อเท้านะครับ ที่จะมีการถักในลักษณะที่ค่อนข้างหนา แล้วก็ยืดหยุ่นเป็นอย่างดีนะครับ บริเวณนี้นะครับ หลายๆคนที่กลัวว่ามันจะยืดย้วยไหมเวลาเราใช้ไปนานๆก็ ไม่เจอปัญหา รุ่นนี้ยังไม่เจอปัญหาแบบนี้เลยนะครับ ทั้งของแท้ของเทียมนะครับ ก็ โดยทั่วไปก็อย่าไปดึงไปใช้มันมาก เวลาถอดก็ให้ดึงจากส้นเท้าอย่างที่ผมเคยรีวิวไปในรุ่นก่อนๆนะครับ ตรงนี้บริเวณเชือกรองเท้านี่มันจะเป็นเชือกเส้นเล็ก แบบแบนนะครับ มีลาย Nike อยู่ทั้งข้างเท้าด้านในแล้วก็ข้างเท้าด้านนอก อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุด เฉพาะ ของเจ้า Superfly เลยนั่นก็คือ นี่ครับ เส้นใยเหล็กกล้านะครับ ที่จะมาช่วยคงรูปทรงรองเท้าไว้ ก็จะมีมาให้เช่นเดียวกับในรองเท้า ระดับท็อป ตัวนี้บริเวณหลังส้นเท้านะครับก็จะมีสัญลักษณ์ของ Nike แบบนี้นะครับแล้วก็ด้านในก็จะเป็น เกราะป้องกันส้นเท้าด้านในมีอยู่นะครับเพื่อป้องกันบริเวณส้นเท้าแล้วก็เอ็นร้อยหวายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดพื้นของ Elastico กันบ้างนะครับเป็นแบบนี้ครับ นั่นก็เหมือนกับตัวในรุ่น Elastico Pro 2 ปกตินะครับ มีการออกแบบลวดลายยางนะครับมาค่อนข้าง Nike บอกว่าลวดลายแบบนี้นะครับสามารถยึดติดพื้นได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วคำว่า Elastico เป็นภาษาอิตาเลียนที่แปลว่ายางรัด นะครับก็คือเปรียบเสมือนกับว่า รองเท้ารุ่นนี้นั้นให้ความหนึบแล้วก็ ยึดติดกับพื้นผิวได้เป็นอย่างดี อีกจุดหนึ่งที่มีความน่าสนใจนั่นก็คือบริเวณส้นเท้านะครับซึ่ง รุ่นนี้จะมีความหนามากกว่ารุ่นปกติที่ไม่ใช่หุ้มข้อนะครับแบบนี้ แล้วก็ Nike ได้ใส่พื้นรอง2ชั้นด้านในไว้เพื่อป้องกันและก็รองรับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้น สำหรับนักเตะตัวเล็กอันนี้สามารถนำรองเท้าประเภทนี้ไปใช้กับทั้งสนามแข็งหรือว่าสนามอ่อนได้ทุกประเภทเลยทีเดียวครับ โดยรวมแล้ว elastico Superfly งาน Top Mirror ตัวนี้นะครับทำออกมาได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับทั้งในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็วัสดุที่ใช้ นะครับก็คงจะตอบโจทย์ของ ชาวฟุตซอลได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็นำไปใช้ให้หล่อๆกันเลยนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อได้มาทาง kakasoccer ทั้งใน LINE แล้วก็ Facebook เลย วันนี้นะครับผมคงต้องขอลาคุณผู้ชมไปแค่นี้นะครับแล้ววันหน้าก็จะนำรองเท้ารุ่นใหม่ๆมารีวิวให้ดูกันอีก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ